ผมชื่อชาวครับ อาชีพที่ปรึกษาบริษัทต่างชาติ และการนำเข้าส่งออกสินค้าต่างประเทศครับ
Great Water คืออะไรครับ
Great Wall คือบริษัทแบรนด์รถยนต์จากจีนแผ่นดินใหญ่ที่เป็นอันดับ top ของจีนครับ โดยดำเนินกิจการเข้ามาขายในไทยในชื่อ Great Wall Motor Thailand ครับ
รถพลังงาน EV 100คืออะไรครับ
รถพลังงาน EV 100 คืออย่างเจ้าน้อง ORA Good Cat คันนี้ คือเครื่องยนต์มอเตอร์ไฟฟ้าไม่มีเครื่องยนต์สันดาปครับ จึงไม่ได้ใช้น้ำมันแม้แต่หยดเดียวในการเดินทางครับ
ข้อดีของรถไฟฟ้าคืออะไรครับ
ความประหยัดและความคุ้มค่าครับ ความประหยัดหมายถึงเราสามารถเดินทางโดย 1 กิโลใช้ค่าใช้จ่ายประมาณแค่ 60 สตางค์ครับ ส่วนความคุ้มค่าที่มากกว่านั้นก็คือเราไม่มีค่าดูแลรักษาที่ยุ่งยาก เนื่องจากไม่มีเครื่องยนต์ที่ใช้น้ำมันครับ น้อง ORA Good Cat ที่จำหน่ายในไทยมี 3 รุ่น ได้แก่ ORA Good Cat 400 Tech 400 Pro และ 500 Ultra รุ่นนี้เป็น 500 Ultra สี two-tone ครับ เป็นสีเขียวครับ ตัวถังสีเขียวหลังคาสีขาวครับ รถรุ่นนี้เต็มไปด้วยออปชั่นระดับยุโรปครับ แต่ในราคาที่จับต้องได้ครับ ราคาเพียงแค่ 1.19 ล้านบาทครับ ถ้านึกถึงรถยนต์ไฟฟ้าใน budget นี้ ผมคิดว่าคงไม่มีใครเกินน้อง ORA Good Cat ครับ รถยนต์ไฟฟ้าดูแลไม่ยาก น้อง ORA Good Cat เต็มไปด้วยออปชั่นที่ได้มาตรฐาน ท่านสามารถพบน้อง ORA Good Cat ได้ที่ตัวแทนจำหน่าย Great Wall Motor ทั่วประเทศครับ Great Wall Motor เป็นรถที่มี warranty ยาวทั้งตัวรถและแบตเตอรี่ มั่นใจได้ในการบริหารของแบรนด์ Great Wall Motor ครับ แล้วยอดจำหน่ายของ ORA Good Cat เองในประเทศไทยนะตอนนี้เรามีอยู่หลายพันคันแล้ว เฉพาะในกลุ่มของผมเนี่ยที่เป็นผู้ใช้ก็ 400 กว่าคัน เราสามารถเข้ากลุ่มเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติม หรือแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการขับขี่ได้เลยครับ
นะครับสุดท้ายอยากจะฝากอะไรถึงคนที่กำลังมองหารถยนต์อยากจะเป็นเจ้าของรถยนต์เป็นต้นรถยนต์ยี่ห้อนี้ครับ
ใช้ก่อนประหยัดก่อนครับ ไม่ต้องกังวลอะไรใดๆทั้งสิ้นครับ อะไรที่ประหยัดแบบนี้แล้วควรจะต้องลองครับ มันคุ้มค่าตอบโจทย์ทุกการใช้งานครับ น้อง ORA Good Cat ถ้าเรามองจากดีไซน์ภายนอก เราจะเห็นได้ว่าหน้าตาของน้องคล้ายกับ Austin Mini รถเต่าและรถพอชรวมกันครับ ต้องยอมรับว่าทีมงานออกแบบได้สวยงามมากครับ น้องมีดวงตาที่เป็น Intelligent Eye ที่สวยงามครับ ส่วนภายในมีการเลือกสีได้เหมาะสมดูหรูหรา high class ครับ ซึ่งตรงกับคำนิยามคำขวัญของบริษัทว่ารถของทาง Great Wall Motor คือความหรูหราและอัจฉริยะครับ เราสามารถสั่งงานด้วยเสียงในการเปิดซันรูฟหรือเปิดปิดวิทยุ เปิดปิดแอร์ซึ่งเป็น option ของระดับรถยุโรปครับ แต่เราจะได้มาในรถคันนี้ครับ ในราคา budget นี้ครับ ถือว่าคุ้มค่ามากมายครับ ข้อดีของการมีรถไฟฟ้าน้อง ORA Good Cat ในครอบครองคือ ขอยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเราเดินทางไปกรุงเทพแล้วกลับอุดร เราอาจจะใช้ไฟเพียงแค่ไม่ถึง 500 บาท มันแสนจะสะดวกสบายครับ หรือเราจะเดินทางจากกรุงเทพไปพัทยาไปกลับ โดยไม่ต้องชาร์จไฟระหว่างทางเลยก็ทำได้ครับ เพราะว่าด้วยแบตเตอรี่ของน้องสามารถวิ่งได้ถึงอย่างตัวท็อปวิ่งได้ถึง 500 กิโลเมตรครับ
เขาจะมั่นใจได้อย่างไรครับว่าถ้าหากว่าเป็นเจ้าของรถยนต์ยี่ห้อนี้แล้วเขาจะมั่นใจแล้วก็บอกว่าจะคุ้มค่ากับเงินที่เสียไป
เราไม่ต้องเติมน้ำมันเลย เราใช้ไฟเติมเองได้ที่บ้าน อีกทั้งสถานีบริการเติมบรรจุอัดไฟฟ้ากำลังเกิดขึ้นทั่วประเทศ ไปไหนก็สะดวกครับ
สุดท้ายครับคำถามสุดท้ายจริงๆอยากจะฝากอะไรถึงคนที่กำลังมองหารถยนต์อยากจะเป็นเจ้าของรถยนต์คันใหม่ แล้วก็เป็นต้นยี่ห้อนี้นะฮะรถยนต์ไฟฟ้าในอนาคตแบบนี้ครับจะฝาก
กล้าตัดสินใจไปเลยครับ เอาความกล้าของท่านออกมาตัดสินใจเลยครับ รถไฟฟ้ามันน่าใช้มากครับ จากประสบการณ์ที่ผมใช้เองแล้ว ผมรู้สึกว่าถ้ามันมีมาก่อนหน้านี้ผมคงซื้อนานแล้วครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ยินดีครับ ยังไม่จบนะครับ ฝากถึงเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ในกลุ่มน้องแมว พวกเราอยู่ด้วยกัน 400 กว่าคัน แมวอยู่ด้วยกันเยอะล้ายิ่งกว่าเสือครับ รักทุกคนนะครับ จุ๊บๆ